To myself, what a wonderful world.
สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาก็มากันที่เจียงใหม่ <laughs> อยากรู้ใช่ไหมคะว่า Vlog จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชม Vlog แรกของเรากับเชียงใหม่จ้า
เมืองใครบอกให้จองเครื่องตอนเจ็ดโมง ตอนนี้คือ ตอนนี้คือ ตีสี่สี่สิบแปด
การเดินทางไปท่าอากาศยานเชียงใหม่วันนี้นะคะ เราเดินทางกันจากบ้านของเราเนี่ยโดยรถแท็กซี่ เพื่อที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ และทริปนี้ของเราก็คือ สี่ วัน สาม คืนครับ เราเดินทางกันโดยที่ไม่มีแผนอะไรเลยนะคะ เราก็เก็บกระเป๋าจองตั๋วแล้วก็ไปเลยค่ะ ปกติเราสองคนจะไม่ค่อยมีแผนในการเที่ยวนะคะ ใครชอบเที่ยวแบบไม่มีแผนก็ลองดูกันเป็นตัวอย่างได้นะคะ แต่ก็อาจจะขลุกขลักขลุกขลักนิดนึงสำหรับในการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราเลือกสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ
Fly to Moscow.
Здравствуйте, товарищи! Привет! Welcome to cold Russia.
ทริปนี้ค่ะเชียงใหม่เจพู่กันแกเป็นคน book flight เองนะคะ แต่เช้าเลย ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าเดือนตุลานะคะ หน้าฝนกับเชียงใหม่นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอากาศที่นั่นจะเป็นยังไงก็เสี่ยงเสี่ยงเอาค่ะ แต่เราใจมันรักนะคะ ก็ต้องเดินทางหรือเปล่า
Let's go.
Where? You said we fly to Russia. What are we doing here?
Say what? Oh, Russia, Russia,
It's not Russia.
Russia screen. Green Russia like this. And song like, oh my darling.
If someone doesn't know how to call this animal, we call them สวัสดีครับผมดิมาครับมาจากรัสเซียนะครับ
How you go there? Buffalo.
จะเอาผมไปเลี้ยงที่บ้านก็ได้ครับ Fact about Thailand. People do not ride an elephant to school. In Thailand, we use buffalo to run the country. Thank you.
Yeah.
หลายคนคิดว่าเชียงใหม่ต้องหน้าหนาวใช่ไหมคะ แต่จริงๆหน้าฝนก็ฟินมากค่ะ
Oh my god, why is the most beautiful place here? Look.
Oh, so good view. Oh, amazing. Look, we are in the heaven. We
Where should I park car?
we already.
ทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ม่อนทิพย์เชียงใหม่ Walk one day with Pugun วันนี้นะคะ ผมอะไรวะเนี่ยเราจะไปท่องเที่ยวเชียงใหม่ค่ะทุกคน หลุดออกจากห้องที่ซ้ำซากจำเจค่ะ หยิบกระเป๋าแพ็คและออกเดินทางไปกัน Welcome to Russia. <laughs> Walk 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 ที่ที่
Oh, nice place.
Hi, where where are we right now?
Everest.
Wow.
Everest. Uh, on the top of Everest is like eight thousand meters. So strong wind. If you turn out the your tongue, you become like because of because of wind.
What the hell? Oh, look at the view ค่ะทุกคน อันนี้คือรัสเซียค่ะ รัสเซียใส่ซาวใส่ซาวด้วยค่ะเด็ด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 นี่จ้า
Uh, man in coffee. <laughs>
Everyone
อร่อยไหม
Hi.
Uh,
Oh, so cold.
nice trip, but I like views from this side. Amazing. Can't see anything. So lucky about the weather. Mm.
ถ้าพูดถึงม่อนแจ่มหลายๆคนก็คงรู้ค่ะว่ามันคือที่ไหน แต่ว่าที่พักที่นี่นะคะ ชื่อว่าม่อนทิพย์ค่ะ อยู่สูงมากทางขึ้นค่อนข้างชัน แต่บรรยากาศสวยแบบนี้เลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ no spoil เลย ที่นี่คือสวยที่สุดเท่าที่เคยพักมาเลยค่ะ
Yeah.
Mm-hmm. Okay, good job.
สวัสดีค่ะ ตอนเช้าเลยค่ะ ที่ม่อนทิพย์ทุกคนหมอกเยอะมาก ดูค่ะทุกคน หมอกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือตอนนี้คือจินตนาการว่าตัวเองอยู่บนสวงสวรรค์ค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่าวิวที่นี่สวยมากเลยค่ะ ดูได้ จากบรรยากาศตรงนี้เลยนะคะ จริงๆตรงนี้จะคือเห็นเป็นภูเขานั่นแหละ มันจะเห็นเป็นภูเขาคือจริงๆมันสวยมากนะ แต่ว่าหมอกมันหนามากเนื่องจากอ่าวันที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนตุลานะคะ เป็นหน้าฝน ซึ่งหมอกก็จะจับแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติเป็นหน้าหนาวก็จะสวยกว่านี้นะ ทางนี้ก็จะเห็นนิดหน่อย ทุกคนค่ะ หลังจากที่หมอกทึบมาก ตอนนี้ค่อยๆเปิดแล้วค่ะ นี่เลยก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยนะคะ เห็นภูเขาด้านหลัง แล้วก็นี่ค่ะ อาหารเช้าของเรา ซึ่ง เออดีมาก มีไข่ต้มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงฉบับชาวไทยค่ะ พริกทุกอย่างน้ำปลา และนี่ค่ะอาหารเช้า กับวิวหลักล้านที่ม่อนทิพย์และแล้วแดดก็เปิดค่ะทุกคนอ่าโชคดีมากเลยอะ Look
I don't know what he's thinking
with beautiful view like this ค่ะทุกคน
when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else.
This is Switzerland
I guess he stopped thinking about me.
Switzerland Thailand นะคะ You can come.
Yeah, yeah. I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me.
สวัสดีค่ะ ทุกคน
But he's not here.
หน้าดำมากเลยไวโซแบก
And I
<laughs> สวัสดีครับ Чё кого? Короче, сегодня мы приехали на красивую гору, а, смотрим виды. Understand?
Yeah. เราอยู่กันที่จุดชมวิวดอยปุยค่ะทุกคน รอ เออ เห็นเห็นตรงเมฆนี้ไหม รอมานานแล้วนะ จริงๆแล้วคือมันเป็นก้อนใหญ่มาก แต่ดีมาเป่าไปแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าไอตอนที่พระอาทิตย์ตกดินจะสวยขนาดไหน สวยไหม
Help me, please.
Help me. She brought me to the mountain. I don't know how to go out of here.
Just take him come home. <laughs> Your home, bro.
Call my mom. Someone please help me.
Your mom.
Mom.
Your mom. Ah, say say something to your mom.
Mom.
It's the last chance.
Mom, sorry, I'm in mountains.
<laughs> Monkey Monkey Russian to uh, Thai forest. Kiss, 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 kiss. <laughs> After กลับแล้วค่ะทุกคน We go back to Bangkok. Walk, walk. Close walk. Okay, see ya.
จริงๆเรามาเชียงใหม่กัน สี่ วัน สาม คืนเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะ ว่าจะถ่าย vlog ก็เลยออกมาได้เท่าที่เห็น เดี๋ยวฝากติดตามเป็น vlog หน้าละกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้านล่างให้ด้วยค่ะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงบอกกันด้วยนะ